ทำงานหนักแค่ 5 ปีอย่างฉลาดคิด แล้วไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสุขสบาย ถ้าใครตั้งใจฟังเรื่องนี้อย่างเข้าใจนะ แล้วเอาไปลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่เกิน 5 ปีจากนี้ คุณจะมีรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือนแน่นอน แล้วคุณจะไม่ต้องทำงานที่คุณต้องทำอีกเลย แต่คุณจะทำเฉพาะงานที่คุณอยากทำเท่านั้น มีชายสองคนเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองมีฝีมือในการตกปลา เรียกว่าระดับเทพ อยู่มาวันหนึ่ง ชาวบ้านอยากหาปลาเก่งเหมือนสองคนนี้ จึงมาอ้อนวอนให้ชายคนแรกช่วยสอนวิธีการหาปลาให้ ด้วยความที่ชายคนแรกกลัวว่าหากสอนชาวบ้านเหล่านี้ไปแล้ว เมื่อชาวบ้านหาปลาเก่งก็จะมาแย่งปลาเขาไปหมด ชายคนแรกจึงปฏิเสธไป หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านก็ไปขอให้ชายคนที่สองสอนวิธีหาปลาให้ ชายคนที่สองตอบตกลง แต่มีข้อแม้ว่าเมื่อสอนให้หาปลาจนเก่งแล้ว ทุกครั้งที่ออกไปหาปลามาได้ เขาจะขอปลาหนึ่งตัว ชาวบ้านตอบตกลง ชายคนที่สองจึงลงมือสอนให้ชาวบ้านทีละคนอย่างตั้งใจให้เก่งเหมือนเขา เมื่อสอนคนที่หนึ่งจนเก่งแล้ว ก็ไปสอนคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ไปเรื่อยๆ ผ่านไปไม่นานเขาก็สอนครบ 100 คน หลังจากนั้นชายคนที่สองก็ไม่ต้องออกไปหาปลาอีกเลย แต่ในทุกๆวันเขาจะได้ปลามาฝากพี่น้อง ฝากเพื่อนๆ วันละ 100 ตัว ในขณะที่ชายคนที่หนึ่งก็ยังต้องออกไปหาปลาทุกวัน วันเวลาผ่านไป ชายทั้งสองคนเริ่มแก่ตัวลง ชายคนที่หนึ่งไม่มีเรี่ยวแรงออกไปหาปลา บางครั้งออกไปก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ชายคนที่สองก็ยังได้ปลามาฝากพี่น้อง ฝากเพื่อนๆของเขาเหมือนเดิม โดยที่เขาอยู่บ้าน ปลูกผัก รดน้ำต้นไม้ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่เขาชอบ การหารายได้บนโลกนี้มีหลายแบบ อยู่ที่ว่าเราเลือกหารายได้แบบไหน คนที่เป็นตัวแทนขาย ถ้าเอาแต่ขายอย่างเดียวไม่พัฒนาตัวเอง ไม่สอนทีมงานให้เขาเก่ง คุณก็จะเป็นเหมือนชายคนที่หนึ่ง ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่สุขสบาย ทำงานหนักช่วงแรกแค่ 5 ปี แล้วมีชีวิตอิสระ มีเงิน มีเวลามากมายให้คนที่คุณรัก จงทำแบบชายคนที่สอง ยอมเหนื่อยแค่ไม่กี่ปี แล้วไปมีชีวิตที่ดี มีอิสรภาพ